สวัสดีครับ ผมเชฟกะปอมจาก MasterChef Thailand นะครับ วันนี้มาทำเมนูข้าวไข่ข้นกุ้งกระเทียมนะครับ เป็นเมนูที่ผมชอบทำมากเลยครับ ก่อนอื่นเอากระเทียมมาตำนะครับ แล้วก็ซอยพริก เอากระเทียมลงไปเจียว 1 นาทีครับ แล้วเอากุ้งที่ผ่าหลังทำความสะอาดลงไปทอดนะครับ ประมาณ 1 นาทีครับ ก็จะได้กุ้งเหลืองกระเทียมเหลืองครับ ตั้งกระทะให้ร้อนเติมน้ำมัน 4 ช้อนโต๊ะไข่ 4 ฟองครับ แล้วก็คนๆครับ คนให้ไข่ขาวกับไข่แดงเกลื่อนๆกันนะครับ แล้วก็สะบัดกระทะครับ ใช้ระยะเวลาประมาณนาทีครึ่งครับ ก็จะได้ไข่ข้นเยิ้มๆแบบนี้ครับ แล้วเอากุ้งมาเรียงครับ เอาพริกสดที่ซอยมาเติมน้ำปลาครับ แล้วก็เทราดไปเลยครับ กระเทียมท็อปนิดนึงครับ ก็จะได้ข้าวไข่กุ้งข้นๆ อร่อยๆครับ บางคนไม่ต้องให้ไข่สุกขนาดนี้ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความที่เราชอบเลยครับ เมนูนี้ก็แซ่บยู่ฟ้ากลัวเทวดาลงมาทานด้วยนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ลองทำกันดูนะครับ เห็นขอเมนูนี้กันมาเยอะมากเลยครับ สวัสดีครับ